ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างปิงโมดิฟายครับผม วันนี้ ขึ้นงานท่อครับ ขึ้นแบบสดๆเลยครับ นี่ครับ mu forty-nine ครับ นี่ครับเดินท่อพักในนะครับตัวนี้ครับ พักสี่นิ้ว นี่ปลายได้สีสองนิ้วครึ่งครับสวยงามครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับเราจะลองเทียบกับสองนิ้วครึ่งกับ สามนิ้วดูครับว่าเสียงจะต่างกันไหม อ่ะ
สุดยอดเลย
นี่ตอนนี้ยังไม่ใส่หวีดครับเอาแบบดิบๆก่อน มือบังกล้องครับ
จัดจัดด้วย อู้ เบิ้ลดิ เบิ้ลเบิ้ล อู้นิ่มอ่ะ เสียงนิ่มดีอ่ะ
ดังอ้วน
ดังนุ่มวะ
สองนิ้วครึ่งดังอ้วน โอ้ดัง ยกไงวะ ดังไงเลย
นี่ละ สะใจสะใจสายหด เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อ
สองนิ้วครึ่ง ห่อน
บะเหลีย
บ่ห่อน
ทางหอนไว้เนี่ยถุงมือ
เดี๋ยวลองสามนิ้วทำไม สองนิ้วครึ่งเสียงนิ้วนี่สามนิ้วทำเลย
โหดอ่ะ โอ้ สุดยอด สายโหดสะใจสายโหด พักก็ทอดสุดนะ
วันนี้บีดประมาณปะ ท่อนี่คือดังนุ่มครับ
ใส่วิดใส่วิด
อันนี้เป็น ใส่ตะแกรงแบบตรง อีกแบบนึงนี่เป็นแบบเกลียว
แบบไรตะเกียว
รุ่นก้อนแบบเกลียวแบบปึ้มแบบเกลียว
ไม่ได้ดังแห้งดิ
ไม่ดังบ่ทุ่มวันนี้เด้ไม่รีดเสียงดีกันเนี่ย
จัดไป
เดี๋ยวลองใส่วีดดู
ใส่วิดถอดดิเลย อย่าว่า ห้อนเลี้ยวอย่างนี้ มันจะหลุดมือกันห้อนไร
ครับผมได้ติดตั้งหวีดเป็นที่เรียบร้อยครับ มาลองฟังตอนมีไปบ้างครับ เอามาตัดดุน นี่ครับสี่สูบสี่สูบจะดังบ่คือสามสูบครับ สี่สูบจะดังนิ่มกว่านะครับ เดี๋ยวไปใส่ไปใส่ โอเค อันนี้สองนิ้วครึ่ง บวกนกหวีด เดี๋ยวสามนิ้วครับ จะฟังสามนิ้วครับ ดังปันหกรอบวะ โอเคโอเคครับโอเคครับโอ้โอ้อันนี้ดังปันหกรอบวะอันนี้ผมมักครับสามนิ้วครับ แต่ส่งลูกค้าสองนิ้วครึ่งครับผมเฮ็ดสองชุดครับท่านนะครับ ครับผมขอจบ ดับเพียงเพียง ครับผมผู้ใดสนใจครับทักได้เลยครับผม หรือติดต่อทางเฟซอู่ช่างปิงโมดิฟายหรือ เฟซส่วนตัวช่างปิงโมดิฟายนะครับผม ครับชุดนี้อยู่ ชุดนี้อยู่อันใส่เหลือง พอไปครับสามนิ้วนี่อยู่พันพันเก้าครับ พักนี่พันห้าครับผม นี่ไปนี่พันแปดครับสองนิ้วครึ่งครับผม วีดอีกสองร้อยครับผม โอเคครับลองรวมราคากันเบิ่งครับ ประมาณนั้นครับผม ครับขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม mu สี่สิบเก้า ท่อซิ่ง by ช่างปิงโมดิฟายครับผมฝากติดตามกดไลค์ Subscribe อู่ช่างปิงโมดิฟายครับผมสวัสดีครับ